สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพยาบาลตั้งโอเย่วันนี้นะคะ โอจะมาแชร์นะคะ การทำกล่องอ่าใส่ซองงานแต่งนะคะ ซึ่งมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่คืองานที่โอทำขึ้นมานะคะ ก็จะใช้กล่อง โอจะใช้กล่องน้ำเกลือนะคะ ลังเบียร์เป็นกล่องกระดาษ เอ สี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราต้องมีกล่องนะคะหนึ่งเราต้องมีกล่อง สองโอใช้เทปกาว เทปใสนะคะ แล้วก็กระดาษกาวนะคะ ที่เป็นกระดาษย่นเนาะ อ่า ต้องมีมีดคัตเตอร์นะคะ มีไม้บรรทัด อ่า ปืนกาวนะคะ แล้วก็แท่งกาว กาวแท่ง หรือเรียกอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> แล้วก็กรรไกรนะคะดินสอหรือปากกาก็ได้นะคะ โอมีปากกาเนาะ ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์น่ารักเล็กๆน้อยๆที่เราจะใช้ตกแต่งชิ้นงานของเรานะคะ ซึ่งโอใช้เป็นไหมพรมที่โอถักไว้เป็นรูปหัวใจนะคะ ซึ่งโอจะเอามาตกแต่งชิ้นงานแบบนี้เลยประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะออกบอก <laughs> เดี๋ยวโอจะบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ ดูซิพูดผิดพูดถูกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็น คิว อาร์ code รับเงินนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปโหลดมาจากแอปแบงค์ที่เพื่อนๆใช้ได้เลยนะคะ ส่วนโอใช้ของเป็น เป็นของกรุงไทยนะคะ เราก็จะเข้าไปที่แอปกรุงไทยนะคะ เพื่อนๆ กดเข้าไปได้เลยนะคะ ซึ่งเวลาเราเข้าไป มันจะมี คิว อาร์ code รับเงิน เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็แคปหน้าจอแล้วก็เอามาตัดนะคะ แล้วก็ตกแต่งตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ โอก็ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ คิว อาร์ code รับเงินที่เป็นชื่อของโอ แล้วก็ของแฟนโอนะคะ ก็ทำขึ้นมาขำๆนะคะ ถามว่ามีคนใช้บริการใส่ซองออนไลน์จริงไหมก็มีคนสองคนนะคะ ก็ทำขำๆไปน่ารักน่ารักดีนะคะ ค่ะ อุปกรณ์โอบอกไปหมดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเลย เริ่มแรกเลยเราต้องตัดกล่องนะคะ ให้เป็นช่องสำหรับหย่อนซองเข้าไปเนาะ โอวัดนะคะ ความ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า ถึง สาม แล้วแต่เพื่อนๆอยากได้เลยนะคะ ว่าอยากได้ อยากให้มันกว้างขนาดไหนนะคะ ความยาว ความยาวของโออยู่ที่ สิบหก เซนนะคะ กว้าง สองจุดห้า ยาว สิบหก นะคะ อ่า โอก็วัดขนาดขีดไว้เรียบร้อยนะคะ โอเค เมื่อเพื่อนๆขีดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้มีดคัตเตอร์นะคะ ตัดตามรอยที่เราขีดไว้เลยนะคะ ไม่ยากนะคะเพื่อนๆ อยากได้แบบออกมาประมาณไหนเราทำเองเลย ไม่ต้องเปลืองตังค์ไปซื้อด้วยนะคะ ทำเองง่ายๆเลย ออกมาแล้ว นี่เลยค่ะ โอเค ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็เอ่อซึ่งมันเป็นกล่องเปิดนะคะ เราก็มาจัดการปิดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกล่องที่แบบ อยู่ในสภาพที่ไม่เปิดนะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน อ่ะ ตอนแรกเลยโอก็จะใช้เทปกาวใสนี้แหละค่ะ ในการปิดจุ๊ดๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สายตาไม่ดี แว่นก็ไม่ได้ใส่ ซึ่งตอนนี้เราหาไม่เจอ แปว อยู่ไหนอะเพื่อนๆ โอ้หารอยเริ่มไม่ได้เลยอะ อืม ทำไมเป็นอย่างนี้อะ เฮ้ย มันยุ่งยากนะคะ คือโอหาไม่เจอเราไม่ได้ใส่แว่นนะคะ ไม่เป็นไรเราใช้ตัวนี้เลยก็ได้ โอคิดว่าโอน่าจะมองเห็นมากกว่า ชึบ ปิดเลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเวลาเรา เราปิดเราจะใช้ เราจะใช้การพันรอบนะคะ ไปในทิศทางเดียวกันนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ไปในทิศทางเดียวกัน นี่ค่ะ เทคนิคการ ติดตรง ช่องนะคะ เราจะเราจะติดเทปกาวให้มันยื่นออกมาข้างในนะคะ แล้วเราก็กรีดตรงนี้ ตรงนี้นะคะ กรีดไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว แล้วเราก็พับเข้าแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างในมันก็จะเป็นช่องที่แบบ มองไม่เห็นกระดาษลังอะค่ะ แล้วเราก็กรีดไปเลย คือเพื่อนๆพันรอบเลยค่ะ จะดูยุ่งยาก แต่ที่จริงมันไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เราแค่พัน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  พันรอบเลย ถ้ามันสิ้นสุดเราสามารถตัดนะคะ แล้วก็เริ่มพันใหม่ได้ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราจะเริ่มอีกข้างหนึ่ง เนี่ยค่ะ เหมือนที่โอบอกเพื่อนๆว่าเราต้อง พันให้มัน เลยขึ้นมา ช่องนี้หนึ่ง แล้วเราก็ใช้มีดกรีดไปเลยนะคะ แล้วก็พับเข้าไปข้างในแบบนี้เลยค่ะ มันก็จะได้ปาก ช่อง ปากช่อง มันก็จะได้ช่องใส่ซองประมาณนี้นะคะ ที่มันจะไม่ ไม่มองไม่เห็นกระดาษลังเนาะ แล้วเราก็พันต่อไปเรื่อยๆจน เสร็จเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนโอพันเสร็จแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้โอก็พันกล่องเสร็จเรียบร้อยนะคะ ซึ่งโอก็จะพันปิด ช่องที่ใส่ใส่ใส่ซองนะคะ ซึ่งเราต้องมากรีดอีกทีหนึ่ง เพื่อนกรีดลงไปตรงกลางเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย คือตัดให้เป็น รูปได้ตามรูปที่เราตัดไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้วิธีการพับเข้าไป นี่นะคะ อันนี้คือกล่อง ที่ใช้ได้จริงนะคะ ซึ่งที่จริงอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากให้แบบดูมองไม่เห็นแบบ เหมือนมันจะมีพวกเอ่อโลโก้พวกอะไรที่มันติดมากับกล่องนะคะเราก็พันให้มันหนาๆสัก สองสาม ชั้นนะคะก็จะมองไม่เห็นนะคะก็จะเป็นแบบได้แบบใส ขนาดนี้นะคะ ไม่ใช่ใสสิเอ่อขาวแบบขนาดนี้ค่ะโอเคอันนี้โอพันประมาณสามรอบนะคะแต่ตัวนี้โอพันประมาณรอบเดียวนะคะซึ่งรอบเดียวโอใช้เอ่อ กระดาษกาวอยู่ประมาณสองม้วนครึ่งนะคะ น่าจะประมาณห้าม้วนหกม้วนนะคะถึงจะแบบ ความหนามันน่าจะโอเคมากกว่านะคะเพื่อนๆลองดูนะคะ ค่ะเมื่อเราได้แบบนี้นะคะเราก็ มา ตกแต่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะ ขออธิบายจากกล่องที่โอทำเสร็จแล้วดีกว่านะคะ คือ นี่คือไหมพรมนะคะที่โอถักไว้ตั้งแต่แรกเริ่มแรกเลยนะคะโอก็จะเอามาติดเรียงเป็นรูปหัวใจนะคะ เพื่อนๆก็ หาวัสดุอะไรที่มาตกแต่งเป็นดอกไม้เป็น ดอกไม้ปลอมหรือเราอยากวาดรูปถ้าเรา ถนัดวาดรูปเราอาจจะวาดรูปลงเลยก็ได้นะคะหรือไม่ก็ ปริ้นรูปบ่าวสาวอะไรเงี้ยตกแต่งได้ตามแบบ คืองานของเราเราสามารถ create ได้ว่าอยากให้มันเป็นแบบไหนอะเพื่อนๆส่วนนี้ก็เป็นไอเดียของโอเองนะคะโอก็ถักไหมพรมนะคะโอก็ จะติด อ่ะโอจะใช้กาวร้อนนะคะยิงเลยค่ะ ยิงกาวร้อนแปะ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 ไปเรื่อยๆนะคะจนได้รูปหัวใจแบบนี้นะคะ เรียงกันมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้คืออะไรคือตอนตอนแรกที่โออธิบายไปนะคะว่ามันคือ คิว อาร์ code นะคะที่เราสแกนจ่ายเงินรับเงินนะคะ ของโอจะตัดเป็นรูปวงกลมนะคะโอก็จะตัดตามรอยนี้เลย โอก็ใช้ปากกา ร่างไว้นะคะแล้วก็ตัดเป็นวงกลมนะคะ เอามาแปะเลยทากาวแล้วแปะเลยง่ายๆง่ายๆจริงๆค่ะทากาวแปะเนาะแล้วก็นั่นแหละติดให้มันเป็นรูปหัวใจนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ โอก็จะเอารูปหัวใจมาแปะรอบเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะเริ่มใช้ นั่นแหละปืนยิง ยิงกาวไปก่อนแล้วก็แปะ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 ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือต่างหูโอเองนะคะ ที่โอไปซื้อมาแล้วว่ามันใหญ่มาก ซึ่งแบบ ใส่อยู่ประมาณครั้งหนึ่ง <laughs> แล้วก็โอก็เอามาตกแต่งแบบนี้นะคะ ใช่ เอาเฉพาะที่มันเป็นพู่มานะคะ ก็ตกแต่งแบบนี้ คือใช้แบบ วัสดุอุปกรณ์ที่เรามีอยู่อ่ะเพื่อนๆ เอามา create ตกแต่ง มันได้หมดเลยอ่ะ แล้วแต่เราอยากทำเลยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ซึ่งโอมี ไหมพรมรูปหัวใจอยู่สองสีนะคะเพื่อนๆ โอก็จะเอามาติดเรียงกันแบบนี้ สามจุดนะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อย ด้านนี้ก็เหมือนกันสามจุดนะคะ ส่วนด้านหลังโอไม่ได้แปะอะไรนะคะ เพราะว่าเออคือเวลาเราเราวางใช่ไหม เราจะวางแบบนี้ค่ะ ซึ่งเรามองไม่เห็นด้านหลังอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยไม่ตกแต่งอะไรก็ปล่อยให้มันเป็นโล่ง เป็นเอ่อกระดาษกาวโล่งๆแบบนี้นะคะ แต่มันก็สวยนะเพื่อนๆ คือมองไกลๆมันไม่รู้เลยว่าเป็นกระดาษกาวนะคะ มันคือแบบเอองานดีอะค่ะ ดีมากนะคะ ซึ่งถ่ายรูปตอนกลางคืนคือมันน่ารักอะมันน่ารักจริงๆนะคะ ก็เลยมาแชร์ ไอเดียดีๆนะคะ ในการทำกล่องใส่ซองงานแต่งหรืองานบวชนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไป ทำตามได้นะคะ หรือไม่ก็ เป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆอาจจะทำในรูปแบบอื่นตกแต่งเป็นแบบชิ้นงานเป็นเป็นชิ้นงานของเราเองที่ที่ไม่ซ้ำใครอ่ะ คือมีหนึ่งเดียวในโลกอะค่ะ เพื่อนๆ ซึ่งเราอะแต่งงานใช่ไหม เราก็อยากทำอะไรที่มันมันเป็นตัวเราอะค่ะ โอก็เลยอยากทำอะไรเอง เหมือนงานแต่งโอส่วนใหญ่โอจะทำเองเกือบทุกอย่างเลยนะคะ มีอยู่บางอย่างที่เราทำไม่ได้เราก็ต้องจ้างเขานะคะ ซึ่งเราก็จะได้กล่องใส่ซองน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เย้นะคะ ค่ะ โอก็แชร์ ข้อมูลดีๆ ไอเดียดีๆในการทำกล่องไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โอด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย